สวัสดีครับ สาระพันคลิปมาต่อวงจรไฟฟ้าเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมอีกวงจรหนึ่ง อีกไม่กี่วงจรก็จบนะครับ วงจรสตาร์ทนะครับสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทไฟฟ้า ผม สายไฟอุตส่าห์จะให้มองชัดเจนไปใส่เมจิกกันเลอะไปเลยนะครับ อันนี้รีเลย์สตาร์ทนะครับ อันนี้สวิตช์สตาร์ทที่สวิตช์แฮนด์ข้างขวา นะครับ อันนี้มอเตอร์สตาร์ทนะครับลง ground ในตัวที่เครื่องยนต์นะครับ ECM เซนเซอร์จับเอียง สวิตช์กุญแจ แผ่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไฟออกจากแบตเตอรี่นะครับ เขาก็จะต่อผ่านฟิวส์ 15 แอมป์ ฟิวส์หลัก 15 แอมป์แล้วไปที่แผ่นชาร์จนะครับ สาย แดงเหลืองนะครับ ออกจากฟิวส์เปลี่ยนสีเป็นแดงเหลืองนะครับ เข้าฟิวส์เป็นสีแดงนะครับอันนี้สีแดงนะครับแต่อันเดิมเขา อันนี้ถ่ายเอกสารมันเลยเป็นสีดำนะครับแดงนะครับผมปากกามาเขียนใหม่ แดงเส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่เขาจะต่อไปที่รีเลย์สตาร์ทนะครับ ต่อไปรอเลยนะครับ รีเลย์สตาร์ทถ้าถอดแจ็คออกมานะครับก็จะมี4สายนะครับ ไปต่อรอแล้วก็ข้ามไปแดงขาวนะครับแดงคาดขาว ถ้าข้ามไปได้นะครับแต่ตัวนี้มันข้ามไม่ได้คำว่ารีเลย์มันก็จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แดงขาวก็จะไปที่มอเตอร์สตาร์ทลง ground ในตัวนะครับ ลง ground เขียวนะครับ ก็คือบางทีเขาก็มีสายไฟมาขันลงตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็ลง ground เส้นใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากินกระแสเยอะ ทีนี้ส่วนควบคุม นะครับ ควบคุมรีเลย์ให้มันหน้า contact มันติดกันเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เปิดกุญแจปุ๊บ ไฟที่มาจากแผ่นชาร์จนี่นะครับใช้ main เส้นนี้นะครับสีแดงนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บกลายเป็นดำน้ำเงินนะครับ ดำน้ำเงินก็ไปเลี้ยงกล่องส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็จะมานี่ เข้ารีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทก็จะเป็นขดลวด สร้างสนามแม่เหล็กเพื่อจะดูดหน้า contact เนี่ยนะครับ ให้มันติดกัน นะครับ ออก นะครับ Honda สีนี้เขาใช้กับรีเลย์สตาร์ทกับวงจรสตาร์ทมาตั้งนานแล้วนะครับ เหลืองแดงนะครับเหลืองแดง เหลืองแดงไปไหนต่อครับเหลืองแดงก็จะมาที่สวิตช์สตาร์ทมือนะครับสวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ กดปุ๊บ กดสตาร์ทเป็นปุ่มกดนะครับ กดสตาร์ทก็ต่อลง ground เขียวครบวงจรนะครับเกิดสนามแม่เหล็ก ดูดหน้า contact ลงมาไฟก็จะวิ่งไปที่มอเตอร์สตาร์ทนะครับมอเตอร์หมุน สตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ แต่ เกี่ยวกันไว้ถ้ารถมันล้มล่ะนะครับเซ็นเซอร์จับเอียง ถ้าเซ็นเซอร์จับเอียงถ้ารถมันล้มนี่ ปุ่มสตาร์ทนี่ สั่งงานปุ๊บ ไฟไปที่มอเตอร์สตาร์ทปกตินะครับ แต่เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันไปควบคุมวงจร จุดระเบิดนะครับ ไฟไม่ออกมาเทียนถ้ารถล้มนะครับ ปั๊มติ๊ก ไม่ทำงานนะครับอย่างอื่นไม่ทำงาน แต่กรณีรถล้มแล้วสวิตช์ กดสตาร์ทนี่ไปโดน อะไรไปหนุนให้มันแตะอยู่ในมอซึ่งมันโอกาสมันยากนะครับปุ่มสตาร์ทมันเล็กนิดเดียว เวลารถล้มแล้วจะมีอะไรไปกดนี่มันก็คงจะยากนะครับ แต่ ถ้าบังเอิญมีอะไรไปกดนะครับขณะรถล้มเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีหินไปหนุน มอเตอร์สตาร์ทก็จะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมดนะครับ ลายตากับสีสายไฟหน่อยนะครับ สำหรับวงจรสตาร์ทรุ่นนี้มีแค่นี้เดี๋ยวดูวงจรอื่นนะครับ วงจรควบคุมหัวฉีดนะครับเมื่อกี้มอเตอร์วงจรสตาร์ท นะครับวงจรสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทไฟฟ้า ก็ วงจรควบคุมหัวฉีดก็ใช้ main ตัวเดียวกันนะครับดำน้ำเงินไฟออกจากแบตเตอรี่นะครับผ่านฟิวส์หลัก 15 แอมป์นะครับเข้าไปในแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จแบ่งออกมา เป็นไฟ DC แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือวงจรไฟชาร์จนั่นแหละแต่ที่มันไฟชาร์จก็คือแบตเตอรี่มันก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับเวลาเครื่องยนต์ติด แบตเตอรี่พร่องมันก็จะเติมนะครับเวลาใช้งานมันก็จะวิ่งกลับออกมานะครับออกเป็นแดง ไปที่สวิตช์กุญแจ main ตัวนี้นะครับเปิดกุญแจมันข้ามไปเปลี่ยนสีเป็น ดำน้ำเงินนะครับ แยกไปเลี้ยง ECM แล้วก็มาหัวฉีดนะครับ ดำน้ำเงินเข้าหัวฉีด ออก ชมพูเขียวนะครับ ลงกาวที่กล่องนะครับ ถ้ากล่องอนุญาตก็ไปได้นะครับ พอเจอสายไฟนี้หยุดเลยนะครับ ชมพูเขียวนี่มัน เอกสารผิดนะครับนี่ PG Pink Green นะครับก็ชมพูเขียว มาดูวงจรจุดระเบิดคอยก็ PG เห็นไหมครับคอยหัวเทียน ก็ PG ชมพูเขียวเหมือนกันผิดนะครับเอกสารผิด ตัวคอยหัวเทียนน่าจะเป็นเดี๋ยวผมไปเปิดวงจรมันเล็กนะครับไม่มีแว่นขยาย วงจรรวมนะครับ เป็น ชมพูน้ำเงินนะครับคอยหัวเทียนตัวนี้ต้องเป็นชมพูน้ำเงินนะครับวงจรจุดระเบิดBL BU นี่นะครับบางทีเอกสารมันผิดนะครับ ไปดูตัวรถอีกทีคลิปนี้ก็เอาคลิปนี้เป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ชมพูเขียวนะครับคอยหัวเทียนเป็นชมพูน้ำเงิน แต่หัวฉีดเป็นชมพูเขียวนะครับลงกราวที่ ECM มีการผิดพลาดได้นะครับเอกสาร ไม่ว่ากันนะครับ คนทำงานมันก็ต้องมีผิดพลาดนะครับคนไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มี ข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็ วงจร หัวฉีดก็เริ่มใหม่นะครับดำน้ำเงินเข้าไปแยกไปเลี้ยงกล่องเข้าไปในหัวฉีด ดำน้ำเงินออกชมพูเขียวนะครับ แต่คอยหัวเทียน เข้าดำน้ำเงินออก ชมพูน้ำเงินนะครับคาดน้ำเงินใช่หรือเปล่าครับตัวมันเล็ก ไปดูหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวลงกราวนี่มันไปลงกราวที่ ECM เหมือนกันเนี่ย มันก็จะน่าจะแยกสายไข่สายมันอยู่แล้วนะครับเวลาตรวจเช็คไล่สายจะได้ไล่ถูกนะครับ มีเซ็นเซอร์จับเอียงเข้ามาเกี่ยวข้อง3เส้น ถ้ารถล้มนะครับ ECM ก็จะสั่งให้ เซ็นเซอร์จับเอียงมันทำงานนะครับ ECM ก็จะสั่งไม่ให้ตัวนี้มันลง ground นะครับชมพูเขียวนะครับ หัวฉีดทำงานไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุไม่ใช่ เกิดสายหัวฉีดมันขาด หัวฉีดมันหลุดออกมานะครับ หลุดออกจากเบ้านะครับบังเอิญ นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องฉีดน้ำมันตัดไปเลยนะครับ ก็ เป็นเวฟ125ก็จะมีเซ็นเซอร์จับเอียงตัวเดียวนะครับตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่มีหลายตัวนะครับ ต่อเข้าไปในกล่องก็จะรู้นะครับรถล้มรถอยู่ในตำแหน่ง กี่องศานะครับ ถ้าเป็นสนามแข่งก็คงจะต้องเอาออกนะครับเพราะว่า เข่าเช็ดพื้นเลยนะเข้าโค้งนะครับ เซ็นเซอร์จับเอียงก็เอาออก นะครับ แล้วก็ต่อมีวิธีต่อตรงยังไงก็ไม่มีบอกในคู่มือตรงนี้นะครับ วงจรควบคุมหัวฉีดเอาอีกสักวงจรนะครับเวลายังพอนะครับเพิ่งจะ9นาที10นาทีนะครับ วงจรอะไรดีเอ่ย อันนี้วงจรควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใช้เมนตัวเดียวกันเห็นไหมครับ ไฟมาจากแผ่นชาร์จไม่ผ่านอะไรเลยนะครับตรงมาที่สวิตช์กุญแจเปิดกุญแจ on ปุ๊บกลายเป็นดำน้ำเงินไปเลี้ยง ECM อีกแยกหนึ่งก็ต่อมาเลี้ยงปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กเราเปิดถังเปิดบ่อดูมันมี4เส้นนะครับอีก2เส้นนั้นมันจะเป็น เกวัดระดับน้ำมันเฉยๆนะครับไม่ได้ผ่านวงจรไม่มีอะไรพิเศษนะครับต่อไปที่หน้าปัดเฉยๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ที่ไปควบคุมมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับเข้าดำน้ำเงิน ออกเป็นน้ำตาลนะครับไปลง ground ที่กล่องนะครับ กล่อง ECM ถ้ากล่องอนุญาตก็ลง ground ได้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์จับเอียงก็มาต่อรอดักรออยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเดียวเซ็นเซอร์จับเอียงนี้อยู่ระหว่างขานะครับเวลาขึ้นนั่งรถ <coughs> ปลายเบาะนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ วงจร ควบคุมปั๊มติ๊กนะครับก็แค่นี้นะครับสีสายก็คือ น้ำตาลนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับสีนี้คุ้นๆนะครับปั๊มติ๊กเวฟ110i ก็สีนี้ ก็เข้า1ออก1นะครับมี2สายที่ควบคุมมอเตอร์ปั๊ม อีก2สายที่เหลือ ก็ไม่มีอะไรเป็นวัดเป็นเกวัดระดับว่ามันน้ำมันในถังเหลือมากน้อยเพียงใดก็ส่งไปหน้าปัดเฉยๆนะครับหน้าปัดธรรมดา หรือหน้าปัดดิจิตอลก็ว่าไปอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับวงจร 125i นะครับ 3-4 วงจรก็เหลืออีก ไม่กี่วงจรนะครับดูต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับอย่างน้อยๆก็รู้จากสีสายไฟนะครับ ดูบ่อยๆนะครับ สีสายไฟก็จะแม่นแล้วก็จะตรวจสอบตรวจเช็คง่ายนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ